สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวไลน์เกมเศรษฐีที่รับชมช่อง Intro Channel ทุกท่านเลยนะครับวันนี้จะมาเล่น บีโธเฟ่น นะการ์ดราคา สามหมื่นห้าพัน ลูกอมดาวนะ skill ของมันก็เมื่อก่อสร้างโอกาส หกสิบ เปอร์จ่ายค่าก่อสร้าง landmark คูณสิบ แล้วก็จะสร้าง landmark ทันทีเลย อีก skill หนึ่งก็เมื่อเริ่มต้นเกมเพิ่ม Marble เจ็ดสิบ เปอร์นะครับผมเมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส ห้าสิบ เปอร์จ่ายค่าผ่านทางเพิ่มและเปลี่ยนเป็น landmark ของฉันภายในระยะเวลา สอง turn นะครับ เซตที่ผมจะเล่นก็มีหมวกนินจานะครับผมแล้วก็ แกนแม่เหล็กดูโอราคา สี่หมื่น ลูกอมดาวนะครับผม สเก็ตจรวด ราคา สองหมื่นห้าพัน ลูกอมดาวนะ แล้วก็คู่มือไกด์วังใต้สมุทร ราคา สองหมื่นสองพัน ลูกอมดาวนะ ป่ะเอาไปเล่นกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แชมเปี้ยนลีกวันนี้เป็นด่านโลกนะครับ น่าจะเหมาะกับ
เย้
การ์ดใบนี้เลยแหละ
ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
อ่าเจอกับ
ตาฉัน
คามูระนะหรือลูกสาว จี เอ็ม นะครับ อ่าฮะ
สิบสอง
รองเท้าสเก็ตจรวดคือเบิ้ลนะครับเบิ้ลยี่สิบแปด
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
เมื่อทอยเบิ้ลอ่าโอกาสสี่สิบเปอร์
สิบ ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
จะสร้างแลนด์มาร์กนะครับ ถ้าตกพื้นที่ก่อสร้าง อของฝ่ายตรงข้ามก็ จะยกเว้นค่าผ่านทางนะ
เก้า
อ่า จ่ายสิบเท่านะเพื่อ
แลนด์มาร์ค
เพื่อใจนี่ เพื่อจะสร้างแลนด์มาร์คอ่าเราไม่ไปแล้วกันหมวกนินจาเราแสดงผลนะ
สิบสอง เสี่ยงดวง
ไอ้ยะ
สิบสอง
เบิ้ลด้วย
ตาฉันแล้ว สิบ ตาฉันแล้ว
อืมเบิ้ลอีก
สิบสอง
อ่าสร้าง land ดูก็ไปดูซิไกด์จะเด้งไหม อ่าไกด์ไกด์แสดงผลนะครับไกด์วังใต้สมุทรนะ
ตาฉันแล้ว
ถ้าถ้าไกด์แสดงผลมันจะอันนี้นะครับมันจะขังนะเด้งและขัง
แปด
อ่าไม่เป็นแลนเด้อ
สอง
ขายเมือง
สุดยอด
อ๋อ ล้มละลายเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่ะเจอกับเวล่านะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เวล่าที่ถูกปลุกไอ้ยะ เราไม่ได้เอาหลุมดำมาด้วยนะ
Double สิบสอง เสี่ยงดวง Double สิบสอง
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย
Double สิบสอง
เบิ้ลสิบสองเลยเหรอ
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว เก้า
อ่ะแลนมานะ ดูเข้าไปก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
ไก่เด้งนะขังไปแล้ว
ยอด
ตัดการ์ดไปแล้ว
เก้า
เอ้ยอ๋อ ไก่เด้งนะ แต่ไม่ขังเพราะว่ามันขังไปแล้วนะเมื่อกี้
ยอด
อ้าวตกคุกไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องออกเกาะออกไปกาวได้ไหม
Double
เบิ้ลหกสวยงาม
หก ตาฉันแล้ว
ถ้าเป็นแลนนะ แล้วดูดนะ มีสิทธิ์ตายเลยอะเวลาเอ้าไม่เป็นแลน
Double สิบ
อืมถ้าเป็นแลนนี่เวลาเรียบร้อยไปแล้ว
Double สิบสอง
ตอนนี้เราอันตรายแล้ว เดี๋ยวเขามีอะไรมั่งเนี่ย เขามีไกด์ด้วยนะ ไกด์เขาจะคูณสองนะ
สาม
ยกเว้นข้ามทางร้อยเปอร์เซ็นต์
สร้างแลนด์มาร์ค
ดีแล้วที่เขาไม่มาซิดนีย์ถ้าเขามาซิดนีย์นี่เป็นเรื่องเลย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง
อืมก่อนหน้านี้ทำไมไม่เป็นแลนด์แล้วลูกเอ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว สิบ
แลนมา สวยงาม ดูเข้าไป
มาร์ค
เด้งไก่เด้งเออ
ยอด
เรียบร้อยเวลายังสลบครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนจี้นะครับโดยจะใส่ อุปกรณ์เขียนแบบวันฮันลาราคา หมื่นห้าพัน ลูกอมดาวแทนสเก็ตจรวดนะ แล้วก็มียมทูตที่ถูกปลุกราคา เก้าพัน ลูกอมดาวแทน อ่า คู่มือไกด์วังใต้สมุทรนะปะ เราไปเล่นกันต่อ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับพระสุทนนะครับผม
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
อืมเจอพระสายดูดสายดักเลย
ตาฉันแล้ว double สิบ
อ่าเป็นแหลม
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว double สิบ
ไปไหนนอ
เสี่ยงดวง
โอเค
ตาฉันแล้ว
ฮันแน่มีออโต้ใส่เราด้วย
เจ็ด
อ้าว skill ไม่แสดงผลนะ
double สี่
จะเป็นอ่า skill ของบีโธเฟนบีโธเฟนไม่แสดงผลแต่ skill ของอุปกรณ์เขียนแบบวันฮาราแสดงผลนะ ไปเล่นเกมบนนัด
ว้าว ชนะแล้ว เออแพ้แล้ว เก้า
สวยสวย
ตาฉันแล้ว
ยาวลูกยาวโอ้
double
โหยาวเลยเนี่ย สางสามไปเลย
ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไรออก
double สิบสอง
อ่า skill ของบีโธเฟนแสดงผลนะดูดเข้าไปก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม เจ็บไหม ไม่เจ็บแปด
ยอดฉันแล้ว
เอ็ม นะ เรา ไม่มีคูคีเอ้ยเราไม่มีออกเกาะด้วยนะเอาอะได้ได้ถอยสีเบิ้ลได้
สี่
อ่า skill บีโธเฟนแสดงผลนะดูเข้าไปก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
ค่อยๆค่อยๆตอด ตอดเงินเข้าไปเรื่อย ตัดการ์ดวิธีนึงเอาละเจ็บและพระสุทนเอากลับเมือง อันนี้ skill หมวกนินจาแน่เลยดูเข้าไป เรียบเลยพระสุทน
ฮ่าฮ่าฮ่า มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรก
อ่ะเจอกับ เรือบังนะรอบนี้
ทอยลูกเต๋าเลย
โอ้เรือบัง
ตาฉันแล้ว double สิบ
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้พลาดเราน่าจะนี่ เราน่าจะทอยขี้ไปนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม
ตาฉันแล้ว
เราน่าจะถอยขี้ไปแล้วไม่ต้องสร้างเมือง
สิบสอง
โอ้โหแลนติดดีแฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
บีโธเฟ่นเนี่ย
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
อืมติดอีก แปนฮันลาไม่ต้องใช้เลยมั้ง ถอยต่อป่ะอ่า skill ของแปนฮันลาแสดงผลนะครับถอยต่อนะ
ตาฉันแล้ว double สิบสอง
กลับเมืองนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
หมวกนินจานะเมื่อกี้ถอยต่ออีกไหมเนี่ย ไม่ถอยต่อนะ
Double สิบ
พวกไปยึดเมืองกันละ โอ้มาโผล่ตรงนี้ด้วย สองจุดหมายเขาเนี่ย
เก้า
เออ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราจบวิกเลย
ห้า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะจบวิก เอ้ย
เจ๋งอะ
โดนสิงไปแล้วเรา
ถูกยึดไปแล้ว
โดนลดความสามารถไปแล้วนะ
สร้างหลุมดำ
ติดฟ้องด้วยโอ้โห
Double สิบสอง
เดี๋ยวเขามีหมีมาป่ะ โหมีหมีแชมเปี้ยนมาด้วย
ห้า ตาฉันแล้ว หก ใช้การป้องกันนะ
โอ้สิบสี่เอ็มเลยเหรอใช้ใช้ใช้
ใช้การป้องกัน
ซื้อไปก่อน
สิบ
ฮันแน่ ยึดเมืองเราอีก
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวนะเราจะทำยังไงดี
หก
เฮ้ย
เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย
ถูกไปก่อน โอ้ใช้การ์ดด้วยเดี๋ยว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 
Double สี่
พวกจะเล่นเกาะแล้วนะ
สิบ ตาฉันแล้ว
สิบลูกสิบโอ้ยออกหกทำไมล่ะลูกเอ้ย
ไม่นะ หก
โดนเกาะเลย อันแน่
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
เรามาเปลี่ยนจี้นะครับโดยจะใส่แทมโบลีนจักรพรรดิราคา สามหมื่นห้าพัน ลูกอมดาวนะ เมื่อกี้เราใส่อุปกรณ์เขียนแบบวันฮาราไปเราแทบไม่ได้ไม่ได้ใช้เลย อ่าเราได้ใช้แค่ skill ทอยต่อของ แบนวันฮาลายนะ ปะ ต่อ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
มอร์กาน่านะ
ทอยลูกเต๋าเลย
มอร์กาน่าตัวนี้สายปักธงนะครับ
ตาฉันแล้ว double สิบ ตาฉันแล้ว
อ้าว ยัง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 ไม่เป็นแลน
เก้า
อ้าว <laughs> เฮ้ย
double สิบ เจ๋งอะ
ถามว่าปักธงทำไม
เมืองถูกยึดไปแล้ว
ถ้าเราปักธงไว้ถ้าถ้า skill สร้าง land ออกอ่ะเราจะจ่ายค่าก่อสร้างถูกไง
สิบ
ถ้าเราสร้างไว้ไว้เยอะ
เสี่ยงดวง
ถ้า skill ก่อสร้างออกเอ่อเราก็จะจ่ายแพงขึ้นนะครับ
ตาฉันแล้ว double สอง ตาฉันแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> โดนเรือบังสิงไปเมื่อกี้
สอง
ยังไม่หายอีกเหรอ
ตาฉันแล้ว
เอ้ย ไม่
ห้า เสี่ยงดวง double สี่ ตาฉันแล้ว
อืม
เจ็ด
มามาแล้วแลนเรา
สร้างแลนด์มาร์ค
นินจาแสดงผลนะ เรามาตรงนี้ อ่าแถมแสดงผลนะ สร้างแลน ดูเข้าไปก่อนนี่แน
แลนด์มาร์ค่
บินเปล่าไม่บินนะ ขายเมืองไปแล้ว
ยอด
ล้มละลายเลยโอ้ยังไม่ทันได้ เคลื่อนย้ายโดยแทมเลยเมื่อกี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
อ่ะ เจอกับเรือบังนะ โหเรือบัง <laughs> จี้จัดจี้มายังโหดเลยนะ
Double สิบ เก้า ตาฉันแล้ว Double สิบ ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว ชึกก็ให้
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
ไปที่ต้องการ มาหาเราแล้ว
เย้
ขโมยความสามารถของเราไปด้วย
เมืองถูกยึดไปแล้ว เก้า
เมื่อเราโดนความอ่าโดนขโมยความสามารถเราก็จะไอ้นี่นะ
เสี่ยงดวง
ทอยไม่ค่อยดีนะ อ่าบริจาคมา
ตาฉันแล้ว
อืมมีทิเบิล
แปด
สร้างแลนด์มาร์กไหม อุ้ยสร้าง ต้องโดนแล้วล่ะอย่างเงี้ยดูเข้าไปก่อน หรือบัง ค่าพันทางเพิ่มขึ้น ตัดการวิธีหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
เอ้าเดี๋ยวจะเบิ้ลสอง ออกสิบสองเลยนะ อ่าติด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 
สร้างแลนด์มาร์ค
บอกนินจาแสดงผล มานี่มานี่ แถมเราไม่แสดงผลนะ
ตาฉันแล้ว เจ็ด
โอ้โหไม่เป็นแลนด์มาร์กนะ
ห้า ตาฉันแล้ว
เราค่อยๆตะล่อมตะล่อมไปไล่ดูดเขา เป็นแลนด์ไหม ไม่เป็นแลนด์ ไม่มาหาเราแฮะ
เก้า ตาฉันแล้ว สิบ
อ่าได้อยู่ได้อยู่ ดูเข้าไปแกนดูโอ อืมขายเมืองไปแล้วเลยบัง
ยอด
ล้มละลายเลย อ่ะอีกหนึ่งแล้วกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับเฟรนะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
อือหือเฟร
ตาฉันแล้ว double สิบ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว double สิบสอง
เอ๊ skill สร้าง landmark ก็
สร้าง
ติดดีเป็นพักๆนะ หมวกนินจาออกนะไม่ไปแล้วกัน
ตาฉันแล้ว เก้า
บีโธเฟ่นเนี่ยแนะนำว่าให้เล่นคู่กับหมวกนินจานะครับ พอเราสร้าง landmark แล้วเราก็หมุนกลับ กลับมาเนี่ย เมืองของเรานะ ไม่ไปนะ
หก
อือหือ
สิบสอง เก้า
ฮันแน่ ลายลายบีโธเฟ่น
ตาฉันแล้ว
ถ้าเรา เบิ้ลสิบสองได้ไหม เฮ้ยออกห้า
เสี่ยงดวง
ถอยเต็ม max เลยออกห้า เขาใส่อะไรมาบ้าง
สิบ
อ๋อเขาใส่ จัดนิทรรศการมา
ตาฉันแล้ว สอง
อ่าอ๋อไม่ใช่ <laughs> แถมไม่ได้ออกนะเมื่อกี้ ไอ้
ได้แล้ว
บัฟไอ้นี่ ไม่ใช่บัฟดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอนึกก่อน
ตาฉันแล้ว
อ่าออฟเออออฟของแทมมารีน
สี่
จักรพรรดิแสดงผลนะ
ตาฉันแล้ว
พวกน่าจะเล่นเกาะเรา อุ้ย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 
เก้า สร้างแลนด์มาร์ค
อืม บอกนินจาไม่กลับเมืองนะ คือ ผมได้ได้
สี่
ได้จากอีเวนต์ใช่ไหมในอีเวนต์อ่ะมันจะมี orb ให้นะไอ้แทมเบอรีน จักรพรรดิเนี่ย อันแน่พวกจะเล่นก่อนเราแล้ว
ตาฉันแล้ว
เอ้า
แปด
ไม่ไม่
ใช้การ์ดป้องกันไหม
เฮ้ยแถมไม่แสดงผลเลยเหรอ
ไม่นะ ยึดเมืองได้แแล้ว ตาฉันแล้ว สิบ
แถมลูกแถมแสดงผลหน่อย
ใช้การป้องกัน
ไม่แสดงผล
ไม่นะ
กันเกาะไม่ได้ด้วย ถ้าเกาะทอยสิบเอ็ดได้น่าจะแพ้เนี่ย เรียบร้อย แพ้ฟรีไปครับผม
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
โอเคนะครับผมก็ พอจะเห็น skill จาก บีโธเฟ่นและก็จี้ในร้านลูกอมดาวกันไปพอสมควรแล้วเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย